接下来我们来看课文第一部分นะคะ你吃什么คุณกินอะไรตรงตัวมากเลยเนาะ你吃กิน什么 what กินอะไรนั่นเองนะคะเรามาดูกันอันน่าให้พวกเราใส่ตัว N ให้หน่อยนะคะอันน่าจงอู你在哪吃饭中午你在哪吃饭อันน่าถามเนาะจงอูหนีใจหนาชื่อฟันก็คือตอนกลางวันเทียนหลางเป็นผู้ชายอาจจะใช้คำว่านายก็ได้นะนายกินข้าวที่ไหนเนาะหนาคือที่ไหนแต่ถ้าว่าจะให้เราแปลคำว่าใจด้วยเนาะใจในที่นี้จะแปลว่าอยู่เนาะอารมณ์ประมาณแบบอ่ะแล้วคุณจะกินข้าวอยู่ที่ไหนหรออะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่พวกเราแปลแค่นั้นก็ได้ค่ะว่าตอนกลางวันนายกินข้าวที่ไหนเนาะตอนกลางวันนายกินข้าวที่ไหนคราวนี้เทียนหลางก็บอกเลยค่ะว่า我去食堂吃饭我去食堂吃饭เราจะสังเกตว่าเขาจะเอาสถานที่เนาะขึ้นก่อนเหมือนเดิมเห็นปะประธานบวก verb ก็คือคำว่า去แล้วก็บวกสถานที่ตี้ฟางเนาะแล้วก็ตามด้วยชื่อฟานสิ่งที่ทำอะค่ะว่าทำอะไรความหมายของประโยคนี้ก็คือฉันไปกินข้าวใช่ไหมฉันไปกินข้าวที่โรงอาหารนั่นเองนะคะชื่อทางโรงอาหารแล้วเขาก็ตัดภาพมาเลยค่ะว่าใจชื่อทางณโรงอาหารเนาะในภาษาแบบนิยายอย่างเงี้ยก็ณโรงอาหารแห่งหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้น <laughs> อ่ะอันน่าเขาก็พูดค่ะว่า你吃什么你吃什么คุณกินอะไรหรอเทียนหลางก็บอกว่า我吃馒头我吃馒头กับ热狗เนาะ我吃馒头热狗我吃馒头热狗กินหมั่นโถแล้วก็ฮอทดอกเนาะแล้วก็热狗ก็คือฮอทดอกคราวนี้อันน่าค่ะเขาก็บอกว่า我也要吃馒头你要吃馒头几个我也要吃馒头你要吃馒头几个也ก็要ก็คือแปลว่าเอาต้องการใช่ไหมคะฉันเอา ฉันก็จะกินด้วยอะประมาณแบบฉันก็กินหมั่นโถด้วย หรือว่าอยากเนาะฉันอยากกินหมั่นโถด้วย你要吃馒头几个แล้วคุณล่ะจะกินหมั่นโถกี่อัน ฉันก็อยากจะกินหมั่นโถด้วย เนาะประโยคนี้ก็คือฉันก็อยากกินหมั่นโถด้วย แล้วเขาก็ถามมาว่า你要吃馒头几个แล้วคุณน่ะต้องการ หมั่นโถ จี่มันแปลว่ากี่ใช่ไหมคะกี่หรือเท่าไหร่ เกอก็คือชิ้นอัน อย่างเงี้ย ก็คือต้องการกินเท่าไหร่กี่อันล่ะคราวนี้เทียนหลางเขาก็บอกเลยค่ะว่า我要两个吧我要两个吧แสดงว่าเขาเนี่ยต้องการ2ลูกนั่นเองนะคะหรือ2ชิ้นก็ได้เนาะฉันเอา2ลูก ฉันเอา2ลูกคราวนี้อันนาก็บอกว่า好的你喝什么好的เนาะเป็นคำที่แบบเหมือนเล่นเสียงอะค่ะมันจะเท่ากับคำว่า好的เนาะแต่ในกรณีนี้เวลาแบบเราต้องการพูดให้มันน่ารักก็จะเป็น好的ก็คือแบบโอเคได้นั่นเองเนาะแล้วก็你喝什么แล้วคุณน่ะดื่มอะไรหรอเทียนหลังก็บอกเลยค่ะว่า我要喝一碗鸡蛋汤你要吗我要喝一碗鸡蛋汤你要吗เห็นป่ะพอมีทางปุ๊บเนี่ยมันจะคู่กับคำว่าเฮอทันทีเลยเห็นป่ะ ประโยคนี้ก็คือว่าฉันต้องการดื่มซุปหนึ่ง ฉันต้องการดื่มน้ำซุป ไข่ หวานตัวนี้แปลว่าชามนะคะ ฉันต้องการดื่มเนาะฉันต้องการดื่มซุปไข่หนึ่งชาม หวานชามส่วนคำว่าผานจะแปลว่าจานปุ้ยย่างนะทุกคน เนาะมันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะผานตัวนี้ถึงจะแปลว่าจาน แต่ในกรณีนี้ก็คือว่าฉันต้องการดื่มซุปไข่หนึ่งชามหนีเย่ามาแล้วคุณเอาไหม เนาะเพราะว่าเย่าแปลว่าอะไรอยาก ต้องการ หรือว่าเอาใช่ไหมเอาไหมแล้วคุณเอาไหมคุณต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ย